รายการโพธิรักษ์โพธิกิจ ตอนที่ 18 พุทธสถานสันติอโศก วันที่ 11 และวันที่ 13 กรกฎาคม 2556 วันนี้คุณหมอโตหรือคุณหมอประธานวาทีสาธกกิจจากโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์
ก็นิมนต์พ่อครูเนี่ยไปตรวจแล้วก็วันนี้ก็เลยมาบอกผลการตรวจเมื่อเดือนมิถุนายน 2556 ปรากฏว่าอาการไอของพ่อครูที่มีเรื้อรังเนี่ยก็มีสาเหตุมาจากกระเปาะที่คอโตขึ้น แต่ว่ามันไม่ได้ไปกดเบียดอวัยวะข้างเคียงคุณหมอก็ดีนะครับมาแนะนำวิธีการเนี่ยทำไงจะให้ไอน้อยลง
ครับ
จะกินยังไงจะบริหารคอยังไงให้ออกเสียงยังไงโหรายละเอียดเยอะเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็มีคือเขาตรวจสมองด้วย สมองพ่อครูเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อ10 ปีก่อนเมื่อเทียบโอ้โหไม่แตกต่างเลยนะครับคือสมองเป็นปกติดี
อ๋อ
10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย
ไม่มีอาการว่าเสื่อมลงเลย
ปกติแล้วมันจะฝ่อไงคนอายุตั้ง80แล้วนะแต่นี่ไม่ฝ่อนะ
ครับ
<laughs> เท่าเดิมเลย
โอ้โห
แถมหัวใจนี่บอกว่าอายุประมาณหัวใจ18เท่านั้นนะ
ครับ
ก็ครูอายุ 80และที่คุณหมอโตเขาให้เฝ้าระวังก็คือพยายามอย่าให้พ่อท่านเนี่ย
โอ้โห
เวลาคนมาคุยเนี่ยพ่อท่านต้องคุยไง มันทำให้การสำลักอาจจะเกิดขึ้นทำให้เป็นอันตรายได้เพราะเวลาอาหารลงไปในกระเป๋าอันเนี้ยมันจะออกมายาก
อืม อืม อืม
เพราะนั้นก็เป็นข้อระวังนะครับว่าเวลาพ่อท่านฉันเนี่ยไม่ควรจะไปชวนคุย
อืม จากนั้นช่วงอันนี้ช่วงบ่ายนะหลังจากที่ฉันอาหารก็เป็นปกติที่พ่อครูจะออกไปเดินตรวจ ดูบริเวณภายในพุทธสถาน วันนี้เดินมาที่บริเวณกุฏิ ซึ่ง มีสมณะพักอยู่ สมณะที่อาพาธอันนี้หลวงพ่อดงเย็นนะ ตอนนี้ก็มาถึงกุฏิของท่านขยันยอม คืนก่อนนี้ท่านไม่สบาย
เนื่องจากรับงานเยอะไปหน่อยนะครับทันเตชยันยอมที่ทำงานขยะวิทยาต้องรับโทร้ศัพท์โอ้โหต้องบริหารโรงขยะก็เลย
โอ เห็นไปที่ใด
เรื่องเข้ามาเยอะ
ท่านโอ้โหมุ่นอยู่ทั้งวัน
<laughs> พระครูก็เลยมาให้กำลังใจนะครับ พระครูก็ส่วนใหญ่ก็เดินดูไม่ค่อยจะเดินมาทางนี้เท่าไหร่นะครับหลังฉันแต่วันนี้มาเดินดู
ครับ
ก็มีต้นไม้ที่บอกว่าโอ้โหปลูกมาตั้งนานแล้วยังโตเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะคือต้นไม้ที่เห็นเนี่ยมันเมื่อก่อนมันคงไม่มีนะครับพระครูก็จะเป็นนักอนุรักษ์ธรรมชาติ
ครับ ครับ
นะเนี่ยก็บอกว่าโอ้มันติดแล้วนะตอนนี้
พวกนี้จะติดได้นี่เพราะว่ามันมีละอองไอน้ำจากน้ำตกด้วยนะ
ครับ
อันนี้ต้นไทร นี่ก็ประหลาดเหมือนกันไม่เหมือนที่ไหน
ที่นี่ก็ยังกับปอดของเมืองเลยนะครับ
ครับ
คือเข้ามานี่อย่างเอ๊ะนี่มันกรุงเทพหรือเปล่านี่ เรียกว่าถ้าใครอยากมาพักผ่อนบริเวณที่มี อากาศดีๆก็มาที่สันติอโศกได้
มีคนเข้ามานั่งพักผ่อนบางทีมานั่งสมาธิแถวน้ำตกนะครับผมก็เห็นอยู่เรื่อย
อันนี้ก็ใต้พระวิหารพันปีมีน้ำตก
ๆครับ
ก็ทำให้ละอองน้ำนี่มันสร้างความชุ่มชื้นมันมีการหมุนเวียน
อืม
ชุมชนนี้ก็เลยมีชีวิตชีวา
อืม
รู้สึกโอ้
มีโอโซน
ครับ แล้วก็พระครูเนี่ยอนุรักษ์จะตัดต้นไม้หรือใครจะตัดจะอะไรต้นไม้เนี่ยพระครูจะพยายามที่จะอนุรักษ์ไว้
มี นะ
ไม่ให้ตัดง่ายๆนะครับ เราจากการตรวจร่างกายพระครูในอายุตั้ง80ปีแล้วนะครับโอ้ยังกับคนอายุสัก20อะไร30นะครับเดินเหินนี่ปกติยิ่งไปตรวจมาเป็นเครื่องยืนยันอีกว่า ส่วนที่บกพร่องคือส่วนที่ใช้มากคือคอไงครับที่ใช้บ่อยใช้มาก แต่สมองเนี่ยดูเหมือนยิ่งใช้ยิ่
ยิ่งดี
งดีนะครับ
ยิ่งแข็งแรง ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดนะครับว่าการดูแลรักษาร่างกายเนี่ยก็เหมือนกับการดูแลรักษาธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเหมือนกัน ทำไงให้มันอยู่ในภาวะที่สมดุล มีธรรมชาติให้เจริญเติบโตให้มีความแข็งแรง นั้นแล้วก็สามารถที่จะใช้ในแนวเดียวกันได้ใช้ธรรมะอันเดียวกันที่จะดูแลรักษาทั้งสองด้านไปด้วยกัน